Jump to the Moon ยกระดับการออกกำลังกายแบบใหม่ที่สนุกท้าทายและไม่เหมือนใคร สตูดิโอบันจี้ออกกำลังกายแห่งใหม่ Jump to the Moon ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้นำเสนอประสบการณ์การออกกำลังกายรูปแบบใหม่ที่ผสานความสนุกความท้าทาย และพลังบวกเข้าไว้ด้วยกัน ผ่านการเต้นและออกกำลังกายบนสายบันจี้ที่ปลอดภัยและออกแบบเฉพาะ กิจกรรมภายในงานเปิดตัวเต็มไปด้วยพลังและความประทับใจจากโชว์พิเศษของทีมครูผู้ฝึกสอน การสาธิตคลาสสุดมัน และการร่วมสนุกของผู้ร่วมงานจำนวนมากมาย ภายใต้คอนเซปต์ สนุกให้สุดเหมือนลอยขึ้นไปถึงดวงจันทร์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับพวกเรา Jump to the Moon นะครับก็สำหรับวันนี้เป็นวัน grand opening นะครับ เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับสตูดิโอบันจี้ Jump to the Moon ครับ
จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยเริ่มจากการที่มีใจรักในกีฬาตัวนี้มากๆทั้งหมดทั้ง 3 คนจากผู้เล่นเราไม่ได้เล่นคนเดียว เราเล่นทั้งเราแม่และลูกก็คือทั้งครอบครัวที่มาเล่นนะคะ จึงเกิดการรวมตัวขึ้น บวกกับแนวความ touch in feel in ต่อกันกับครูผู้สอนครูคอปเตอร์ ก็เลยเกิดกีฬาตัวนี้ขึ้นมา แล้วเราเล็งว่าเราต้องการหลายคนอาจจะมองว่ากีฬาตัวนี้ดูเป็นกีฬาที่แบบ extreme กระแทก แต่จริงๆแล้วกีฬาตัวนี้เนี่ยเป็นกีฬาที่ช่วย soft แรงกระแทกด้วยซ้ำแล้วก็ออกแบบโดยนักกายภาพ เราจึงว่าเลือกขึ้นมาว่าเอาที่ที่ดีที่สุดตรงไหนที่ ดีกับร่างกายเรา เราก็เลยไปเลือกกันที่เกาหล
ที่เกาหลีคีรับ
บันจี้ฟิสิโอ
ซึ่ง headquarter เนี่ยอยู่ที่เกาหลีนะครับ แล้วเราก็เลยได้รับเกียรตินั้นเชิญผมเนี่ยไปเรียนมาก่อน เสร็จแล้วเราก็มีการสอบไล่ลำดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะมาเป็น Junior Master ในวันนี้นะครับ แล้วเราก็ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างจะได้รับการยอมรับจากทั่วโลกด้วยนะครับ
ครูคอปก็ค่อนข้างจะ train มาจนเหงื่อตก
เมื่อกี้มีโชว์เมื่อกี้มีโชว์
พอตัวอยู่
เพราะว่าเมื่อกี้เห็นโชว์ไปใช่ไหมคะแล้วก็พอน้องเรียนปุ๊บอะเลยอยากจะเปิดที่นี่ก็เลยในฐานะผู้บริหารก็เลยว่าอยากรู้ว่าลูกค้าเราจะได้รับอะไรก็เลยไปเรียนมาจริงๆอยากได้รู้ว่าหลักสูตรที่มีอะค่ะดีกับลูกค้าเราจริงๆแล้วก็เราเลือกไม่ผิดค่ะที่เลือกบันจี้ฟิสิโอค่ะ
ที่แรกที่สอนโดย Junior Master ที่แรกในประเทศไทยและที่เดียวครับ ขออนุญาตตอบตรงนี้ในฐานะผู้สอนนะครับว่าเรามีคลาส basic สำหรับผู้ไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ สามารถเข้าได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีอะไรเลย มีแค่ใจที่อยากออกกำลังกายก็พอ เสื้อผ้าหน้าผมอาจจะพร้อม หรือไม่พร้อมได้บางวันก็ได้ไม่ติดนะครับ มีแต่งที่นี่ก็ได้นะครับ ฉะนั้นก็มีชุดออกกำลังกายที่เหลือครับคลาส basic เราจัดการให้นะครับ ไม่มีพื้นฐานเข้าได้ครับ
หลักๆนะคะในการออกกำลังกายทุกการออกกำลังกายอะค่ะดีกับสุขภาพหมดแต่ว่าพอเป็นตัวบันจี้ของเราอะค่ะการออกกำลังกายช่วยในเรื่องของการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อกระดูกและข้อต่อค่ะซึ่งหลายๆคนในการออกกำลังกายอะค่ะวัยอายุขนาดนี้นะคะก็ในการออกกำลังกายทำให้ เขาเรียกว่ายังไงอะ ทำให้สุขภาพจิตใจข้างในแข็งแรงและการออกกำลังกายเป็นการ cardio หัวใจก็แข็งแรงนะคะ รวมไปถึงเรื่องของสมอง เรื่องของความจำที่ดีขึ้น ช่วยในเรื่องฮอร์โมนของวัยอายุที่ 30 ขึ้นไปได้ดีมาก ส่วนน้องๆที่กำลังเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยิ่งช่วยเรื่องของการส่งเสริมความสูงด้วยเช่นกันค่ะ
คุณจองพิวปักนะครับก็เป็น master เจ้าของแบรนด์นั่นเองนะฮะวันนี้เราได้รับเกียรติจาก master ตั้งแต่รุ่น 1 คือผมเนี่ยเป็นรุ่นที่ 564 รุ่นที่ 1 รุ่นที่ 7 รุ่นที่ 114 มาแทบจะทุกมาแทบจะแบบแทบจะรุ่นสำคัญที่สุดเขามาหมดเลยนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก JP ด้วยครับ เราคาดหวังว่า เราจะสามารถชักชวนทุกท่านนะครับออกกำลังกายกับพวกเราได้นะครับ อันดับแรกอยากให้คิดถึงสุขภาพก่อนนะครับ ที่นี่ไม่อันตรายเป็น low impact safe ต่อเข่าด้วยนะครับ เรื่องต่อมาก็คือบนถนนกรุงเทพกรีฑาเนี่ยมีเราเป็นที่ออกกำลังกายที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับ เราคาดหวังว่าในอนาคตเราจะได้เปิด Jump to the Moon ใกล้ๆบ้านทุกท่านนะครับ
คือความสนุกได้ แล้วก็ร่างกายแข็งแรง และรวมไปถึงความสนุกภายในจิตใจส่งเสริมถึงฮอร์โมนด้วยนะคะ
ใช่
รับรองมาลองกระโดดดูค่ะ จะพาคุณไปดวงจันทร์กันค่ะ
ถ้าสนใจนะ ครับติดต่อได้เลยครับที่
LINE add
Line @jumptothemoon ครับ ตามชื่อเลยตรงตัว at sign ด้วยนะครับ @jumptothemoon ครับผม
ไลน์ จับ
ตัวเล็ก
ในเรื่องของการออกกำลังกายหลาย ๆ คนน่ะก้าวข้ามคำว่าออกกำลังกายต่อเนื่องไม่ได้ ซึ่งจริงๆอะกีฬาบันจี้อะมันเป็นกีฬาที่ทำให้เราสนุกทั้งตัวเราเองนะคะ แล้วก็ community ที่เรามีจะส่งเสริมความสนุกไปด้วยกันทำให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะ ออกกำลังกายได้อย่างต่อเนื่อง พอต่อเนื่องปุ๊บอะมันเห็นผลค่ะ พอเห็นผลว่าตัวเองได้อะไรความแข็งแรงจะมีอย่างต่อเนื่องความอดทน หรือว่าเรื่องของสุขภาพจากภายในอารมณ์จะดีน่าจะใสเลือดจะฝาดอะไรอย่างเงี้ยความสนุกเรามาจากคุณครูที่คุณภาพ
ใช่
ซึ่งคุณครูเราแต่ละคนนะคะผ่านมาตรฐานและจบหลักสูตรจากสถาบัน บันจี้ Physio ทุกท่านนะคะ
Physio
ดังนั้นการันตีได้ว่าความสนุกที่มีคุณภาพและส่งผลกับลูกค้าของลูกค้าทุกท่านแน่นอนค่ะ
อย่างนี้ดีกว่าในฐานะ content creator ท่านหนึ่ง
ค่ะ
อยากได้คอนเทนต์เอาเป็นว่าออกกำลังกายไว้ที่หลังใช่ไหมอยากได้คอนเทนต์ใช่ไหม
อ่า
เชิญได้เลยครับ เรามีคลาสทดลองให้ด้วยในครั้งแรกนะครับ รับรองว่าคุณจะบินเป็นตั้งแต่วันแรกที่คุณก้าวเข้ามา Jump to the Moon ครับ